ไม่มีวัน การเดินทางข้ามกาลเวลาของบทเพลงอมตะ สวัสดีครับทุกท่าน ข่าวริมคลองว่าด้วยความน่าอัศจรรย์ศิลปินตัวน้อย ถ้าไม่เก่งจริงทำไม่ได้ ผู้สืบทอดตำนานเพลงอมตะ อัญมณีเพลงรักที่ถูกปลุกให้มีชีวิตอีกครั้ง ในทำเนียบเพลงรักภาษาไทย มีบทเพลงอมตะบทหนึ่งที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นดั่งอัญมณีเพลงรักระดับตำนาน ด้วยความงดงามของถ้อยคำที่สละสลวยระดับครู และท่วงนำนองอันละเมียดละไม ประดุจงานศิลปะชั้นสูง บทเพลงนั้นคือ ไม่มีวัน ซึ่งเป็นบทเพลงที่ประกาศถึงความรักอันมั่นคงเหนือกาลเวลา ล่าสุด ความงดงามในอดีตนี้ได้ถูกปลุกขึ้นมาให้มีชีวิตชีวาอีกครั้ง ผ่านเสียงสวรรค์ของต้นข้าวสุปรียา ศิลปินสาวน้อยวัย สิบสาม ปี ผู้มีพรสวรรค์ในการชุบชีวิตมรดกเพลงไทย ให้กลับมาโลดแล่นในหัวใจของคนรุ่นใหม่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ เธอได้หยิบยกบทเพลงนี้มาขับขานด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและลุ่มลึก จนทำให้คนทุกรุ่นต้องหยุดฟังราวกับว่า วันเวลาไม่เคยพรากความสวยงามไปจากบทเพลงนี้ได้เลย เพื่อที่จะเข้าใจความอมตะของบทเพลงนี้ เราต้องย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น ณ ลมหายใจแรกของผู้ขับขานบทเพลงนี้เป็นคนแรก สุเทพวงศ์กำแข็ง สถาปนิกผู้รังสรรค์เสียงเพลงอันนุ่มนวล จุดเริ่มต้นของความอมตะต้องย้อนกลับไปหาเรืออากาศตรีสุเทพวงศ์กำแข็ง ศิลปินแห่งชาติผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าของฉายา นักร้องเสียงขยี้แพรบนฟองเบียร์ ท่านคือศิลปินผู้สร้างมาตรฐานให้กับการร้องเพลงลูกกรุงให้มีความสง่างามและนุ่มนวลถึงขีดสุด การขับร้องเพลงไม่มีวันในฉบับของท่าน ได้กลายเป็นต้นแบบที่สมบูรณ์แบบด้วยเอกลักษณ์อันโดดเด่น สาม ประการ เสียงที่นุ่มลึก การใช้เสียงร้องที่มีความลุ่มลึกเป็นพิเศษ ทำให้บทเพลงมีความหนักแน่นแต่นุ่มนวลอยู่ในที การกักเก็บลมหายใจ เทคนิคการควบคุมลมหายใจที่เหนือชั้น ทำให้เสียงที่เปล่งออกมามีความต่อเนื่องไม่ขาดช่วง สร้างความลื่นไหลประดุจแพร่ไหม การทอดเสียง การลากเสียงยาวในท่อนแยกอย่างนุ่มนวลและมั่นคง ซึ่งกลายเป็นลายเซ็นที่ถ่ายทอดความรู้สึกหวงหาอาทรอย่างจับใจ ยากที่ศิลปินใดจะลอกเลียนได้ นอกเหนือจากเสียงร้องอันเป็นเอกลักษณ์แล้ว หัวใจที่ทำให้เพลงนี้ไร้กาลเวลา ก็คืองานประพันธ์อันวิจิตรจากปลายปากกาของครูเพลง หัวใจของบทเพลงที่ไม่มีวันตาย บทเพลงไม่มีวันถือกำเนิดอยู่ในยุคที่อาจเรียกได้ว่า เป็นยุคทองของเพลงไทยสากล ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ให้ความสำคัญกับความสละสลวยของคำประพันธ์ และการเลือกใช้ท่วงนำนองที่ฟังสบายแต่ซึมลึก แก่นแท้ของบทเพลงนี้คือ เนื้อหาที่ใช้ภาษาไทยอันวิจิตรดุจบทกวีนิพนธ์ บอกเล่าเรื่องราวการยืนหยัดในความรักอย่างมั่นคง ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปเพียงใด ความรักนั้นจะไม่มีวันแปรเปลี่ยนไป เนื้อหาที่ลึกซึ้งและงดงามนี้เอง ได้กลายเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้ศิลปินหลายยุคหลายสมัย ปรารถนาจะนำมาร้องใหม่ เพื่อถ่ายทอดศักยภาพทางด้านอารมณ์ของตนเอง และด้วยมนต์เสน่ห์นี้เอง บทเพลงไม่มีวันจึงได้ออกเดินทางผ่านเสียงร้องของศิลปินระดับแนวหน้ามากมาย ก่อเกิดเป็นการตีความที่หลากหลายและน่าทึ่ง จากลูกกรุงสู่ลูกทุ่งและการตีความที่หลากหลาย ความอมตะของเพลงไม่มีวัน ได้รับการพิสูจน์ผ่านการนำมาร้องใหม่ในสไตล์ที่แตกต่างกันโดยศิลปินระดับแนวหน้ามากมาย ซึ่งแต่ละเวอร์ชั่นก็มีเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ศิลปิน สไตล์การถ่ายทอด จุดเด่นที่สำคัญ พุ่มพวงดวงจันทร์ ลูกทุ่งประยุกต์ เน้นการเอื้อนที่ชัดเจนและจังหวะที่กระชับขึ้น สายัณห์สัญญา ลูกทุ่งฉบับชายผู้มั่นคงในรัก แฝงด้วยความสื่อและจริงใจในทุกถ้อยคำ นิตยาบุญสูงเนิน เสียงคุณภาพที่เปี่ยมพลัง ถ่ายทอดด้วยน้ำเสียงทรงพลังและเจือความเศร้าลึกซึ้ง น้ำอ้อยภูมิสุข ลูกทุ่งภาคกลาง เน้นความอ่อนหวานฟังสบาย อรวีสัจจานนท์ต้นแบบของนักร้องรุ่นหลัง ใช้ความนุ่มนวลและการคุมเสียงที่ละเอียดอ่อนราวกับผ้าไหม สร้างมาตรฐานความลุ่มลึกในระดับสวรรค์ ท่ามกลางเวอร์ชั่นอันทรงคุณค่ามากมาย การเดินทางของบทเพลงไม่มีวันก็ได้มาถึงยุคปัจจุบัน ผ่านเสียงสวรรค์ของต้นข้าวสุปรียา ศิลปินรุ่นใหม่ที่น่าจับตามอง การสืบทอดสำเนียงนุ่มนวลข้ามยุคสมัย เมื่อถึงคราวของต้นข้าวสุปรียา ศิลปินวัย สิบสาม ปี สิ่งที่น่าทึ่งคือ เธอไม่ได้เลือกร้องเพลงนี้ด้วยจังหวะที่หวือหวา แต่กลับเอนเอียงไปทางสำเนียงที่นุ่มนวลและลุ่มลึก ซึ่งมีความใกล้เคียงกับเวอร์ชั่นของอรวีสัจจานนท์มากที่สุด การเลือกเช่นนี้แสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะทางดนตรีที่เกินวัย เพราะเธอไม่ได้ถ่ายทอดด้วยประสบการณ์รักฉันหนุ่มสาว แต่ถ่ายทอดออกมาด้วยความซาบซึ้งใจจากใจของเด็กผู้หญิง ที่มีความกตัญญูเป็นที่ตั้ง ซึ่งเป็นหัวใจที่ทำให้เธอเข้าถึงแก่นของเพลงได้อย่างน่าทึ่ง เทคนิคที่ทำให้เวอร์ชั่นของต้นข้าวสามารถสะกดใจผู้ฟังได้อย่างอยู่หมัด ประกอบด้วย สาม องค์ประกอบหลัก หนึ่ง การควบคุมลมหายใจ ต้นข้าวสามารถถ่ายทอดเทคนิคการทอดเสียงจากสุเทพวงศ์กำแข็งได้อย่างแนบเนียน ทำให้เสียงที่เปล่งออกมามีความต่อเนื่องและลื่นไหลไม่ขาดช่วง สอง ลูกเอื้อนที่ละเมียดละไม เธอใช้ลูกเอื้อนและลูกคอที่เบาและสั้น แต่มีความถี่ที่สม่ำเสมอ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ทำให้เพลงรักดูมีความขลังและอบอุ่นยิ่งขึ้น สาม การสื่อสารอารมณ์ ต้นข้าวได้ขยายมิติของเพลง จากเดิมที่เป็นเรื่องรักของชายหญิง ให้กลายเป็นเพลงที่สื่อสารถึงความรักที่ไม่มีวันแปรเปลี่ยนในหมายความที่กว้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความรักต่อครอบครัว หรือความรักที่มีต่อแฟนเพลง ทำให้เพลงเข้าถึงผู้ฟังในวงกว้างได้มากขึ้น ความสำเร็จอย่างท่วมท้นของต้นข้าว การันตีด้วยชัยชนะในเวทีไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ด้วยคะแนนโหวตถล่มทลายกว่า หนึ่ง ล้านคะแนน ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงสัจธรรมอย่างหนึ่งของบทเพลงอมตะบทนี้ มนต์ขลังที่ไม่มีวันตาย การเดินทางของบทเพลงไม่มีวันจากลมหายใจที่นุ่มลึกของสุเทพบงกำแข็ง ผ่านความละเมียดละไมของอรวีสัจจานนท์สู่การตีความที่สดใสแต่ลุ่มลึกของต้นข้าวสุปรียา ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความสวยงามที่แท้จริงนั้นไม่เคยล้าสมัย นี่ไม่ใช่เพียงแค่การที่เด็กรุ่นใหม่นำเพลงเก่ามาร้องเท่านั้น แต่คือการสืบทอดมรดกทางดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาติ เป็นการยืนยันว่ามนต์ขลังของบทเพลง จะยังคงอยู่ตราบเท่าที่ศิลปินรุ่นใหม่เข้าถึงด้วยหัวใจที่กตัญญู และต้นข้าวสุปรียาคือผู้ที่นำความรักนั้นมาบรรจุไว้ในน้ำเสียงของเธอ เพื่อส่งมอบให้แฟนเพลงทุกคนอย่างสง่างามทำให้เรามั่นใจได้ว่า ความนุ่มนวลของเพลงไทยจะยังคงกังวานอยู่ในหัวใจของผู้ฟังต่อไป ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ข่าวริมคลอง